สวัสดีครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเวลาพูดถึงแฟชั่นเนี่ยชื่อของฝรั่งเศสหรือปารีสต้องมาก่อนเสมอเลย คืออะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้แฟชั่นฝรั่งเศสเขายืนหนึ่งมานานหลายศตวรรษขนาดนี้ทั้งๆที่โลกก็เปลี่ยนไปเยอะมากแล้ว
สวัสดีค่ะ ก็นั่นนะสิคะ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกกันดูค่ะ อ้างอิงจากบทความวิดีโอต่างๆ ที่พาเราย้อนดูประวัติศาสตร์แฟชั่นฝรั่งเศสกันค่ะ เป้าหมายก็คือหาคำตอบค่ะ ว่าปัจจัยอะไรกันแน่ที่ทำให้ระบบแฟชั่นฝรั่งเศส โดยเฉพาะโอตคุตัวเนี่ยมันแข็งแกร่งแล้วก็อยู่รอดมาได้จนถึงทุกวันนี้
น่าสนใจมากครับ งั้นเราเริ่มตรงไหนดี จุดเริ่มต้นจริง ๆ เลยไหมครับ
ได้เลยค่ะ ถ้าจุดเริ่มต้นที่ชัดๆ เลยก็คงต้องย้อนไปศตวรรษที่ 17 สมัยพระเจ้าหลุยส์ที่ 14
อ๋อ ยุคพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 นี่เอง ที่ทำให้แฟชั่นกลายเป็นเหมือนเครื่องมือทางเศรษฐกิจการเมืองอะไรแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ พระองค์ทรงผลักดันอุตสาหกรรมสิ่งทอในประเทศแบบจริงจังมาก แล้วก็มีจอห์นตอนูเดอร์เดวิเซที่เริ่มทำสื่อสิ่งพิมพ์เกี่ยวกับแฟชั่น อันนี้สำคัญนะคะ เพราะมันทำให้เกิดคอนเซปต์เรื่องฤดูกาลแฟชั่นขึ้นมา
เหมือนการวางรากฐานเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็อย่าลืมว่าก่อนหน้านั้นน่ะ ฝรั่งเศสเขาก็มีชื่อเสียงเรื่องผ้าอยู่แล้วนะ ทั้งผ้าไหม ลูกไม้ แล้วก็มีช่างฝีมือเก่งๆ เยอะมาก ทั้งช่างตัดช่างปักช่างทำกระดุม คือเป็นเครือข่ายที่แข็งแกร่ง ซึ่งอันนี้ต่างจากชาติอื่น ที่อาจจะเริ่มหันไปทางเครื่องจักรอุตสาหกรรมแล้ว แต่ฝรั่งเศสยังเน้นงานฝีมือมากๆ แล้วรัฐก็สนับสนุนด้วย
แล้วอย่างโรสเบอร์ทินที่เป็นสไตลิสต์ให้พระนางมารีอองตัวเนตวะครับ อันนี้นี่ถือเป็นดีไซเนอร์ยุคแรก ๆ เลยไหม
จะเรียกว่าดีไซเนอร์เต็มตัวก็อาจจะไม่ใช่ซะทีเดียวนะคะ ถ้าเป็นเหมือน marchand de mode มากกว่า
Marchand de Modes
ค่ะ คือไม่ได้ลงมือตัดเย็บเอง แต่เป็นคนคุมภาพรวม คอยประสานงานกับช่างฝีมือต่างๆ จัดหาสิ่งที่ดีที่สุดมาสร้างสไตล์ให้ลูกค้า ซึ่งก็คือพระนางมารีอองโตเนตนั่นเองค่ะ มันแสดงให้เห็นความซับซ้อนของวงการตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะคะ
อืม เข้าใจแล้วครับ แล้วคำว่า haute couture หรือ haute couture ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ นี่มันเกิดขึ้นมาตอนไหนครับ
จริงๆ คำนี้มาใช้กันแพร่หลาย จริงๆ ยังจังก็ช่วงต้นศตวรรษที่ 20 แล้วค่ะ
อ้าวเหรอครับ นึกว่ามีมานานกว่านั้น
คือมันเป็นเหมือนกลยุทธ์นะคะเพื่อจะแยกงานฝีมือชั้นสูงจริง ๆ ออกจากพวกสินค้าลอกเลียนแบบราคาถูกที่ตอนนั้นเริ่มมีเยอะขึ้น
โอ้ เป็นการสร้าง branding สร้างความแตกต่าง
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็มาถึงบุคคลสำคัญชาลส์เฟรดริกเวิร์ธ
คนนี้เป็นชาวอังกฤษใช่ไหมครับ แต่มาดังที่ปารีส
ใช่ค่ะ เป็นชาวอังกฤษที่ย้ายมาปารีสช่วงทศวรรษ 1860 แล้วก็กลายเป็นผู้ทรงอิทธิพลมาก ๆ ได้รับการยกย่องว่าเป็นกูตูริเย คูตูริเย สมัยใหม่คนแรกเลย เขาเปิดห้องเสื้อของตัวเอง เน้นใช้ผ้าคุณภาพเยี่ยม ดีไซน์หรูหรา แล้วก็เก่งเรื่องสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าชนชั้นสูง ราชวงศ์ต่างๆ
แล้วที่สำคัญคือเขามีส่วนร่วมก่อตั้ง Chambre Syndicale ด้วย
ถูกต้องค่ะ เป็นประธานคนแรกด้วย สมาคมห้องเสื้อชั้นสูงเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นกลไกสำคัญมาก ๆ ในการจัดระเบียบปกป้องผลประโยชน์สร้างมาตรฐานให้อุตสาหกรรม
แต่ในยุคที่มีโฆษณา มีแคตตาล็อก การลอกเลียนแบบมันก็น่าจะง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะจากอเมริกาที่อยู่ไกลๆเนี่ย สมาคมเขาจะหยุดการก๊อปปี้ได้จริงๆเหรอครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือจะบอกว่าหยุดได้100%ก็คงเป็นไปไม่ได้ แต่ Chambre Syndicale เขาก็สร้างระบบขึ้นมาควบคุมนะคะ อย่างเช่น จำกัดเลยว่าใครจะดูภาพสเก็ตช์ได้ ใครจะถ่ายรูปได้ ใครจะขอยืมชุดไปทำสำเนาได้บ้าง ซึ่งต้องจ่ายค่าธรรมเนียมแพงมาก
อ๋อ คือทำให้การลอกเลียนแบบมันมีต้นทุนสูงขึ้น ยากขึ้น ไม่ใช่ใครก็ทำได้ง่าย
ใช่ค่ะ และนอกจากการควบคุมแล้วเนี่ย ห้องเสื้อต่างๆ เขาก็แข่งกันสร้างประสบการณ์ที่หรูหราด้วย
ๆ หมายถึงบรรยากาศในร้าน
ค่ะ บรรยากาศในซาลอนที่ OR พนักงานที่บริการอย่างดีเยี่ยม แล้วก็มีนางแบบหรือ mannequins เดินโชว์ชุดให้ดูสดๆเลย
อารมณ์เหมือนรันเวย์ย่อมๆ ในร้านเลยนะครับ
ใช่ค่ะ รูปแบบแรก ๆ ของรันเวย์เลย ทั้งหมดนี้เพื่อสร้างความรู้สึกพิเศษ สร้างคุณค่าที่มันมากกว่าแค่ตัวเสื้อผ้า
เข้าใจเลยครับ พอเข้าศตวรรษที่ 20 ก็มีดีไซเนอร์ดัง ๆ เกิดขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับ
โอ้โห เยอะมากค่ะ อย่างพอล พอยเรนี่ก็ปฏิวัติวงการเลยนะคะ เลิกใช้คอร์เซ็ตหันมาใช้สีสันสดใส ได้แรงบันดาลใจจากตะวันออกเยอะมาก แล้วเขาก็เป็นคนแรก ๆ เลย ที่ถ่ายภาพแฟชั่นนางแบบจริงจัง แล้วก็นำคอลเลกชันไปโชว์ต่างประเทศด้วย เก่งการตลาดมาก
ขณะที่พอยเรดเน้นหรูหราอลังการ ก็มีอีกคนที่มาแบบเรียบง่าย แต่เปลี่ยนโลกแฟชั่นไปเลย ก็คือโคโค่ชาแนล
ใช่เลยค่ะ ชาแนลนี่คือไอคอนของความเรียบหรูใช้งานได้จริง ปฏิวัติด้วยชุดกระโปรงสั้น เสื้อลายขวาง กางเกงกะลาสี แล้วก็แน่นอนชุด Little Black Dress ในปี 1926 ที่ใช้ผ้าเจอร์ซี่ ซึ่งตอนนั้นคนมองว่าเป็นผ้าธรรมดามาก
แต่เธอก็ทำให้มันกลายเป็นของที่ต้องมีไปได้ สุดยอดจริง ๆ ครับ
ๆ เพราะหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ก็มีคริสเตียนดิออร์เปิดตัว New Look ในปี 1947
อ๋อ อันนี้ดังมาก เอวคอดกระโปรงมันบาน
ใช่ค่ะ เป็นการนำความหรูหราแบบ feminine กลับมาอีกครั้ง แต่ก็มีเสียงวิจารณ์เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันใช้ผ้าเยอะมากในช่วงที่ทรัพยากรยังขาดแคลนอยู่
ก็น่าคิดนะครับ แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้แฟชั่นชั้นสูงมันเข้าถึงคนทั่วไปมากขึ้นล่ะครับ คือตอนไหน
ต้องยกให้อีฟแซงลองลองเลยค่ะ กับการเปิดตัวลายเปรตาโปเต้หรือเสื้อผ้าสำเร็จรูปในปี 1966
เสื้อผ้าสำเร็จรูป ready to wear
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นการปรับตัวครั้งใหญ่มาก ๆ ทำให้แบรนด์โอ๊ตกูตูสามารถขยายฐานลูกค้าไปได้กว้างขึ้นเยอะเลย
ฟังดูเหมือนอุตสาหกรรมนี้ปรับตัวเก่งมากนะครับ แต่ที่ผมทึ่งคือตอนสงครามโลกครั้งที่สองที่ปารีสโดนยึดเนี่ยทำไมอุตสาหกรรมแฟชั่นมันถึงไม่โดนย้ายไปเยอรมนี หรือไม่ล่มสลายไปเลยเหรอครับ
อันนี้ต้องให้เครดิตลูเซียนเลลองค่ะ ประธาน Chambre Syndicale ในตอนนั้นเลย
เขาทำยังไงครับ
เขาเก่งมากค่ะ สามารถเจรจาโน้มน้าวทหารเยอรมันได้สำเร็จ ไม่ให้ย้ายศูนย์กลางแฟชั่นไปเบอร์ลินหรือเวียนนา โดยให้เหตุผลว่าโอ๊ตกูตูเนี่ยมันไม่ใช่แค่ห้องเสื้อใหญ่ ๆ ไม่กี่แห่ง แต่มันต้องพึ่งพาระบบนิเวศทั้งหมด คือช่างฝีมือเฉพาะทางเล็กๆ น้อยๆจำนวนมหาศาลที่อยู่ในปารีสซึ่งมันไม่สามารถย้ายตามไปได้ง่าย ๆ
โห เป็นเหตุผลที่ฉลาดมากเลยครับ คือชี้ให้เห็นว่ามันไม่ใช่แค่ดีไซเนอร์ แต่คือทั้ง Ecosystem
ใช่ค่ะ กลยุทธ์นี้ได้ผลทำให้อุตสาหกรรมแฟชั่นยังคงหยั่งรากอยู่ที่ปารีสได้
สุดยอดเลยครับ แล้วปัจจุบันนี้นะครับ สถานะของโอ๊ตกูตูเอเป็นยังไงบ้าง คำนี้ยังศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิมไหม
คำว่า haute couture เนี่ยถูกจดทะเบียนคุ้มครองทางกฎหมายเลยนะคะ ตั้งแต่ปี 1945 แล้วสมาคมก็พัฒนามาเป็น La Fédération de la Haute Couture et de la Mode กฎเกณฑ์การเป็นสมาชิกก็ยังเข้มงวดมาก ๆ ทั้งเรื่องจำนวนช่างฝีมือ การต้องจัดโชว์คอลเลกชันตามกำหนด แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ เขาก็ยอมรับเพรทาปอเต้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของระบบอย่างเป็นทางการ ตั้งแต่ปี 1973 แล้ว
แสดงว่าก็ยังมีการปรับตัวอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้เข้ากับยุคสมัย
แน่นอนค่ะ มันคือหัวใจสำคัญที่ทำให้เขาอยู่รอดมาได้ มรดกนี้ก็ยังแข็งแกร่ง เห็นได้จาก Paris Fashion Week ที่ยังเป็นอีเวนต์ระดับโลกอยู่
และที่น่าสนใจคือ คนที่เป็นแกนหลักไม่จำเป็นต้องเป็นคนฝรั่งเศสเสมอไป อย่างเวิร์สที่เป็นคนอังกฤษ หรือเอลซาเชียพาเรลีที่เป็นอิตาเลียน
ใช่ค่ะ แค่ต้องเข้ามาทำงานในระบบสนับสนุนอุตสาหกรรมในฝรั่งเศส
สรุปแล้วความสำเร็จที่ยั่งยืนของแฟชั่นฝรั่งเศส มันเกิดจากการผสมผสานหลายอย่างเลยนะครับ ทั้งอิทธิพลจากราชสำนักดั้งเดิม งานฝีมือชั้นครู การมีองค์กรกลางที่เข้มแข็งอย่าง Chambre Syndicale นวัตกรรมจากดีไซเนอร์เก่งๆ แล้วก็การปรับตัวที่ชาญฉลาด
ถูกต้องทั้งหมดเลยค่ะ เป็นการผสมผสานที่ลงตัวมาก ๆ ทั้งรากฐานที่แข็งแกร่ง และความสามารถในการแตกยอดใหม่
เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่หยั่งรากลึก แต่ก็พร้อมผลิใบใหม่ตลอดเวลา
ๆ ใช่เลยค่ะ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้มันก็นำมาสู่คำถามที่น่าสนใจสำหรับยุคปัจจุบันนะคะ คือถึงแม้โอตกูตูร์อาจจะดูเป็นเรื่องไกลตัวสำหรับหลาย ๆ คน แต่ประวัติศาสตร์ของมันที่เน้นเรื่องคุณภาพ ฝีมือช่าง ความคิดสร้างสรรค์เนี่ย มันอาจจะให้บทเรียนอะไรบางอย่างกับเรา ได้ในยุคที่เราเริ่มตั้งคำถามกับแฟสต์แฟชั่นมากขึ้น
น่าคิดต่อเลยครับ
ลองคิดดูนะคะว่าในโลกยุคโลกาภิวัตน์ที่ทุกอย่างเร็วไปหมดแบบนี้ อุตสาหกรรมที่ให้คุณค่ากับทักษะฝีมือ ความประณีต และผูกพันกับท้องถิ่นแบบนี้ จะสามารถรักษาตัวตนและดำรงอยู่ต่อไปได้อย่างไรในอนาคต เป็นคำถามที่น่าสนใจมากค่ะ